รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอเก๋ง 5 ประตูยอดนิยมราคาเบาๆนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ขับดีภายในสวยสะอาดพร้อมใช้ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ 1,500 ซีซีนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ เครื่องเสียงมีฟังเป็นวิทยุจอ 2 ดินค่ะ CD MP3 ใช้งานได้นะคะ เบรก ABS ค่ะ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะคะ ราคา 139,000 บาทผ่อนได้ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดอยู่ที่เดือนละ 3,589 บาท 60 งวดด้วยกันนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหารถยนต์ไปใช้กันอยู่นะคะ ถูกใจคันนี้ติดต่อนัดดูรถทดลองขับหรือสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ